ปัจจุบันนี้เนี่ยก็หนีไม่พ้นนะครับเรื่องของลูกดกเป็นเรื่องที่กำลังฮอตฮิตกันอยู่ หลายๆท่านนะครับเวลาเลี้ยงสุกรปั๊บสิ่งที่คิดก็คือว่าอยากให้ลูกดก แค่อยากไม่พอครับต้องเข้าใจด้วย อย่าลืมว่าผู้เลี้ยงสุกรเราเนี่ยเราเลี้ยงมาจากที่ลูกไม่ดกนะครับในอดีตได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกตัวก็ถือว่าเก่งละปัจจุบันนี้คำว่าลูกดกหมายถึงเกินสามสิบนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคิดเหมือนเดิมมันก็เป็นไปไม่ได้ ตัวที่ต้องไม่ลืมคือว่าคนทำงานไม่ว่าจะเป็นน้องสัตวบาลหรือคนงานนะครับเขาเคยชินกับการทำรูปแบบเก่าพอเราต้องการที่จะใส่รูปแบบใหม่เข้าไปเนี่ยงานเพิ่มขึ้นเยอะพองานเพิ่มขึ้นเยอะปั๊บเนี่ยแรงต่อต้านอ่อนๆในองค์กรก็จะเริ่มมีเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการต้องเข้าใจว่าถ้าเราจะเพิ่มงานเนี่ยจะทำยังไงคนในทีมเราเนี่ยไม่ต่อต้านและยินดีทำหลักการง่ายๆคิดง่ายๆคือว่ายิ่งให้ยิ่งได้หมายความว่าเราจะทำยังไงให้คนงานเขาเต็มใจทำงานให้กับเราและอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันต้องไม่ลืมว่าลูกหมูแรกคลอดเนี่ยตัวเขาเล็กลงพอตัวเขาเล็กลงเนี่ยถ้าเรายังยึดรอบเหมือนเดิมคำว่ารอบเหมือนเดิมหมายถึง สองจุดสี่ห้า สองจุดสี่เก้า รอบต่อแม่ต่อปีซึ่งถ้าทำอย่างนั้นครับระยะเวลาเลี้ยงลูกเขาจะสั้นคุณภาพลูกหมูก็จะไม่ได้เพราะฉะนั้นอีกตัวหนึ่งที่จะต้องยอมเลยก็คือว่ายอมเสียรอบนิดหน่อยนะครับเพื่อให้ลูกหมูเราแข็งแรงนั่นก็แปลว่าเราต้องมีการยืดเวลาเลี้ยงออกไปจะทำให้ลูกหมูแข็งแรงสมบูรณ์ขึ้นแล้วเราจะได้ประโยชน์ที่หมูขุนได้เพิ่มอีกมากมายอีกตัวหนึ่งที่ต้องคำนึงถึงนะครับก็คือเรื่องของหมูสาวอย่างเมื่อก่อนเราเลี้ยงที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกตัวต่อแม่ต่อปีเนี่ยหมูสาวเราก็เลี้ยงแบบปกติครับแต่พอสายพันธุ์ลูกดกปั๊บเนี่ยการเตรียมหมูสาวเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะต้องให้ความสำคัญหมูสาวต้องมีความพร้อมจริงๆนอกจากหมูสาวพร้อมจริงๆแล้วเนี่ยการเตรียมหมูสาวเพื่อทำให้เป้าการผสมนิ่งก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มีความสำคัญไม่แพ้กันเพราะว่าพอลูกดกขึ้นเนี่ย พื้นที่ในเล้าคลอดเนี่ยมันจะจำกัดถ้าเราไม่ควบคุมเป้าผสมดีๆนะครับบางสัปดาห์เป้าผสมเกินบางสัปดาห์เป้าผสมต่ำกว่าความเป็นจริงเพราะฉะนั้นเราต้องวางแผนในการผสมหมูโดยการเริ่มต้นแต่การนำเข้าหมูสาวเพื่อทำให้เป้าผสมเรานิ่งคำว่านิ่งหมายความว่ามีการคลอดที่สม่ำเสมออีกตัวหนึ่งพอเป็นลูกดกปั๊บนี่นะครับถ้าเราให้อาหารเหมือนเดิมเนี่ยโอกาสที่จะประสบความสำเร็จก็จะยากนะครับเพราะฉะนั้นกระบวนการใหม่ๆที่เราทำกันนี่ก็คือว่าพอลูกดกขึ้นปั๊บเนี่ยวิธีคิดคือเราต้องให้อาหารตาม พี ทู หรือตาม Body Score อย่างแท้จริง พี ทู หมายถึงการวัดความหนาของมันสันหลังนะครับซี่โครงจุดที่เรียกว่า พี ทู หรือไม่ก็ Body Score ซึ่งสองตัวนี้ต้องมองไปด้วยกันนะครับมาตรฐานที่เราทำกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยไม่ว่าหมูสาวหรือหมูนางเราต้องการ พี ทู ที่ประมาณ สิบ สองถึงสิบหก นั่นหมายความว่าถ้า พี ทู ต่ำกว่าก็จะค่อนข้างจะผอม ถ้าสูงกว่าก็ค่อนข้างที่จะอ้วน ซึ่งเราสามารถมองควบคู่กับ body score ได้ เพราะว่าบางครั้ง พี ทู กับ body score เนี่ยไม่ไปด้วยกัน เพราะถ้าเราไปวัดจริงๆ บางครั้งเราดูเหมือนอ้วนแต่ พี ทู ยังน้อย หรือบางครั้งเราดูเหมือนผอม พี ทู เขาก็ใช้ได้ เพราะฉะนั้นสองอย่างนี้ต้องไปด้วยกันนะครับ อีกจุดหนึ่งที่สำคัญเนื่องจากหมูทุกวันนี้เนี่ยโดยเฉพาะหลายๆท่านที่นำเข้าสุกรพันธุ์จากต่างประเทศ เราต้องคิดง่ายๆว่าแม่หมูทุกตัวที่เข้ามาในเมืองไทยก็คือฝรั่ง สังเกตทำไมฝรั่งเข้ามาในเมืองไทยเนี่ยเขาถึงแต่งตัวแบบบางๆ ไม่ใส่เสื้อผ้าเหมือนคนไทย เพราะอะไร เพราะเขาร้อน หมูก็เหมือนกัน เขาคือไม่ใช่หมูพื้นเมือง เพราะฉะนั้นเขาจะเป็นสัตว์ที่ต้องการอุณหภูมิที่ค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับหมูในเมืองไทย โดยทฤษฎีแล้วถ้าเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับต้องการที่ สิบแปด องศาเซลเซียส เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือเราจะทำยังไงให้เขาสบาย นะครับคำสบายเราคำให้คำจำกัดความง่ายๆ คือคำว่า pig comfort อันนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง เพราะพอลูกเขาดก นั่นแปลว่ากระบวนการในร่างกายเขาเนี่ยมันจะหนักกว่าปกติ แล้วถ้าไม่สบายอีกร้อนอีกการหายใจจำนวนครั้งต่อนาทีสูงอีกนะครับปัญหาก็จะตามมาเยอะแยะไปหมด สิ่งที่ต้องให้เพิ่มคืออะไร การเฝ้าคลอดจะมีความสำคัญมาก เพราะพอลูกดกหรือลูกหมูอ่อนแอ การเฝ้าคลอดจะทำให้ลูกหมูมีโอกาสรอดสูงขึ้น สารอาหารต่างๆ ถ้ามาเฉพาะจากน้ำนมแม่เนี่ยพอลูกดกมากนี่จะไม่พอ คิดง่ายๆแค่จำนวนเต้านม กับจำนวนลูกหมูก็ไปด้วยกันไม่ได้แล้ว ล่าสุดที่เราเห็นข้อมูลตัวเลขนะครับก็ไปถึง ยี่สิบ เต้า แต่มีไม่ได้เยอะนะครับ ส่วนใหญ่อยู่ประมาณ สิบหก สิบแปด แต่ลูกหมูออกมา สิบแปด ต่อ สิบแปด เท่ากันเนี่ยนะครับ อย่าลืมว่าเต้านมเนี่ยพอ parity ที่สอง parity ที่สาม parity ที่สี่ ก็มีการสูญเสียไปบางส่วน เพราะจำนวนเต้าจะเหลือน้อยลงแน่นอน แต่ลูกยังดก พอลูกดกปั๊บจำนวนเต้าไม่พอแต่ให้ลูกหมูทุกตัวได้กินจากน้ำนมแม่อย่างเดียว จนถึงเรื่องยานมก็เป็นสิ่งที่เป็นเรื่องที่ยาก เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องเสริมเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนมน้ำเหลืองเทียมนะครับ หรือว่าสารให้พลังงานต่างๆ ก็มีความสำคัญ ปัจจุบันนี้มีหลายๆสายพันธุ์นะครับที่มีการสื่อสารว่าเป็นสายพันธุ์ที่ลูกสุกรแข็งแรง แต่อันนี้เราก็แค่ได้ยิน แต่การเลี้ยงจริงๆในเมืองไทยเพื่อดูว่าลูกหมูแข็งแรงจริงหรือเปล่า ตอนนี้ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ เพราะในเรื่องของสารอาหารต่างๆ ก็ยังเป็นเรื่องจำเป็นที่เราจะต้องเติมเข้าไป อีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของเทคนิคในรับคลอดพอลูกดกขึ้นเลี้ยงเหมือนเดิมเป็นไปไม่ได้ครับที่เขาจะรอด เทคนิคต่างๆในรับคลอดที่ต้องเสริมเข้ามานี่ก็เป็นเรื่องสำคัญ อีกตัวหนึ่งนะครับ ผู้เลี้ยงสุกรนะครับไม่ว่าท่านเป็นผู้ประกอบการสัตวบาล จะต้องเข้าใจตัวเลขเชิงสถิติ ถ้าเราบอกว่าเราจะตั้งเป้า สามสิบ ตัวต่อแม่ต่อปี เช่น สามสิบ ตัวต่อแม่ต่อปี เราตั้งเป้ารอบที่ สองจุดสี่ รอบต่อแม่ต่อปี นั่นแปลว่าเราต้องหย่านมที่ สิบสองจุดห้า ตัว พอเราได้ตัวเลขครบปั๊บเราถึงจะวางแผนเรื่องของการจัดการต่างๆ เป้าหมายต่างๆ เพื่อให้ตรงไปตามที่เราต้องการ พอหย่านม สิบสองจุดห้า ลูกเกิดชนิดต้องเท่าไหร่ เสียหายในเล้าคลอดเท่าไหร่ ลูกเกิดทั้งหมดเท่าไหร่ มันก็จะโยงมาเป็น step แล้วหลังจากนั้นเราถึงวางแผนการผลิตทั้งหมด สิ่งแรกที่เราต้องคิดคือเรื่องฮาร์ดแวร์ ฮาร์ดแวร์คือตัวโรงเรือน โรงเรือนเราพร้อมหรือเปล่า พร้อมที่จะทำให้หมูเนี่ยอยู่อย่างสบาย อุปกรณ์พร้อมไหม สุดท้ายคือผู้ปฏิบัติเข้าใจจริงไหมสามข้อนี้ครับเป็นเรื่องสำคัญถ้าเราจะมองว่าความพร้อมของโรงเรือน คราวนี้มาดูว่าหลังจากมีฮาร์ดแวร์แล้วอีกตัวนึงก็คือซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์คืออะไร ซอฟต์แวร์คือตัวพนักงานที่บอกว่าพนักงานต้องเข้าใจเนี่ย พนักงานต้องเข้าใจว่าคำว่า Pig Comfort เนี่ยเราต้องดูอะไร พนักงานเดินไปในเล้าปั๊บจะต้องเห็นว่าหมูเขานอนยังไงเขาหายใจยังไง เขากินอาหารยังไง มีความกระตือรือร้นในรูปแบบที่เขามีความสุขจริงไหม ถ้าครบทั้งสี่เรื่องนั่นแปลว่า Pig Comfort เราผ่าน แล้วพนักงานต้องเข้าใจอีกเรื่องคือเรื่องของการถ่ายเทความร้อน อันนี้เป็นเรื่องของวิชาฟิสิกส์นะครับ การนำความร้อน การพาความร้อน การแผ่รังสีความร้อน แล้วก็การระเหยน้ำ ทั้งสี่ตัวนี้เราต้องเอามาใช้ในการบริหารโรงเรือน อี ดับ ถ้าน้องสัตวบาลไม่เข้าใจนะครับ เข้าไปในโรงเรือน อี ดับ มีการตั้งข้อมูลไว้ในชุด control ถึงเวลาที่เขาเดินไปเดินมาอยู่ในเล้าเขาจะไม่มีความรู้สึกว่าเขาอยากทำให้แม่หมูอยู่สบาย แต่ถ้าเขาเข้าใจลึกซึ้งเนี่ยการตั้ง auto ไว้ที่ชุดควบคุมเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งแค่นั้นเอง ส่วนที่สำคัญคือน้องที่เดินไปเดินมาอยู่ในเล้าเนี่ยทันทีที่เห็นสภาพที่แม่หมูเขาไม่มีความสุข เขาจะต้องคิดทันทีว่าเขาจะทำยังไง ต้องไปปรับตัวเลขยังไงที่ชุด control ถ้าเมื่อไหร่ที่น้องสัตวบาลเข้าใจเรื่องอย่างนี้นะครับสภาพแวดล้อมในฟาร์มเนี่ยจะเหมาะกับแม่หมูอย่างแท้จริง นอกจากเขาต้องเข้าใจเรื่องการถ่ายเทความร้อนแล้วเนี่ยต้องเข้าใจว่าโรงเรือน อี เว็บ คนส่วนใหญ่จะคำนึงถึงเรื่องอะไร ความเร็วลม ความชื้น และก็อุณหภูมิ แต่ถ้าเราให้เข้าใจถึงแก่นของเขาจริงๆนะครับโรงเรือน อี เว็บ เนี่ยสิ่งที่หมูต้องการคืออะไร อุณหภูมิต้องอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมตามที่เขาต้องการในแต่ละอายุแต่ละขนาด ความชื้นแน่นอนเขาไม่ต้องการความชื้นเยอะ ถ้าพูดถึงความชื้นเนี่ยคิดง่ายๆ เอาความชื้นนะครับบวกกับอุณหภูมิเป็นองศาฟาเรนไฮต์รวมกันแล้วต้องไม่เกิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นั่นแปลว่าเป็นความชื้นที่เหมาะสม อีกตัวหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยคิดก็คือความต้องการการระบายอากาศก็คือปริมาณออกซิเจนที่เวลาหมูเขานอนอยู่ในโรงเรือนเขาต้องหายใจเข้าไปออกซิเจนในอากาศส่วนผสมคือ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่เราลองจินตนาการดูนะครับหัวเล้าอากาศใหม่เข้ามาอาจจะ ยี่สิบเอ็ด ความยาวโรงเรือน เก้าสิบ เมตร ท้ายเล้าไปดูสิครับออกซิเจนเหลือเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราต้องคำนวณให้ได้ว่าในโรงเรือนเราเนี่ยจำนวนหมูมีอยู่กี่ตัวต้องการการระบายอากาศกี่ลูกบาศก์เมตรต่อนาที แล้วโรงเรือนเราสามารถทำได้ตามนั้นไหม เพราะฉะนั้นสังเกตว่าสิ่งที่หมูต้องการมี สาม เรื่อง อุณหภูมิ ความชื้น ความต้องการการระบายอากาศ ส่วนความเร็วลมเป็นแค่เครื่องมือ เป็นเครื่องมือที่จะทำให้ทั้งสามตัวเนี่ยตรงตามที่หมูต้องการ เรื่องของความเร็วลมเลยกลายเป็นเรื่องที่ใหญ่มาก ถ้าฟาร์มรุ่นใหม่เนี่ยดีหน่อยว่าโรงเรือนเพิ่งสร้างใหม่ ถ้ามีการคำนวณอย่างถูกต้องนะครับ ความเร็วลมก็จะสูง แต่พอเป็นความรุ่นเก่า ความเร็วลมจะไม่ได้ เช่นสเปคเราต้องการว่า สองจุดศูนย์ หมายถึงว่าความเร็วลมสูงสุดที่เขาสามารถทำได้ สองจุดศูนย์ ไปวัดจริงอาจจะเหลือ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดเจ็ด เพราะฉะนั้นเราต้องให้ความสำคัญกับความเร็วลม ไม่ว่าโรงเรือนจะใหม่หรือเก่า ฟาร์มจะเก่าหรือใหม่ ความเร็วลมต้องได้อีกตัวหนึ่งที่น้องๆจะต้องให้ความสำคัญคือเรื่องของอุณหภูมิที่หมูรู้สึก เขาต้องการอุณหภูมิที่ สิบแปด องศา ถ้าเป็นหมูตัวใหญ่หรือว่าพ่อแม่พันธุ์ หาอุณหภูมิข้างนอก ช่วงร้อนจัดจริงๆ สี่สิบ คุณภาพโรงเรือนที่เจ๋งๆเลยนะครับ ก็ลบได้ สิบ สี่สิบ ก็เหลือ สามสิบ เขาต้องการ สิบแปด อุณหภูมิในโรงเรือน สามสิบ เขาอยู่ได้ยังไง อันนี้เขาเรียกว่าอุณหภูมิที่หมูรู้สึก ต่อให้ในโรงเรือนอุณหภูมิ สามสิบ องศา เราจะทำไงให้หมูเขารู้สึกเย็นสบาย อันนี้ครับที่จะต้องเรียนรู้นะครับ ต้องไม่ลืมก็คือตอนสร้างโรงเรือนนะครับ ผมเจอผู้ประกอบการหลาย ๆ ท่านเวลาสร้างโรงเรือนเนี่ยลอกแบบของเก่านะครับ แล้วก็มาสร้าง ถ้าเหมือนเดิมทุกอย่างไม่เป็นไร แต่ถ้าขนาดของโรงเรือนแตกต่างกันไป ไม่ว่าความกว้าง ความยาว ความสูง หมายถึงฝ้านะครับว่าสูงจากพื้นเท่าไหร่ ถ้าตัวเลขทุกอย่างไม่เหมือนเดิมนะครับ แล้วถ้าเราคำนวณแพดคำนวณพัดลมเหมือนเดิม เป็นไปไม่ได้ครับที่เราจะควบคุมโรงเรือนอันนั้นได้ ถ้ามีการสร้างโรงเรือนใหม่ทุกครั้ง ขอให้เป็นผู้รู้ที่แท้จริงมาคำนวณว่าโรงเรือนที่เราสร้างเนี่ยนะครับต้องการพัดลมเท่าไหร่ พัดลมในตลาดทุกวันนี้เนี่ยมีหลากหลายรูปแบบมาก พัดลมที่ใช้สายพาน ความสามารถในการดูดลมออกไปอาจจะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย รุ่นใหม่ๆที่มาทุกวันนี้ไปถึง เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบ คิวบิกเมตรต่อนาที เพราะพัดลมแต่ละขนาดไม่ได้เหมือนกันนะครับ คนส่วนใหญ่เวลาคุยกันเนี่ยชอบพูดว่าไอ้พัดลมกี่แรงม้า อ้าว หนึ่งจุดห้า แรง หนึ่ง แรง ที่จริงไม่ใช่ครับ ต้องดูสเปคของความสามารถในการดึงอากาศจริงๆว่า ซี เอฟ เอ็ม เขาเท่าไหร่นะครับ ภาษาทางช่างเขาเรียกว่า ซี เอฟ เอ็ม นะครับ ก็คือ cubic foot ต่อนาทีนะครับ แต่เวลาไปคำนวณจริงๆ เราจะกลายเป็น ซี เอ็ม เอ็ม แปลว่า cubic เมตรต่อนาที นอกจากพัดลมแล้วแพดอีก เราเพิ่มพัดลมโดยที่พื้นที่แพดเท่าเดิมก็ไม่ได้นะครับ เพราะช่องแพดที่ลมเข้าเนี่ยเป็นส่วนที่ปริมาณลมที่ดึงเข้ามา ปริมาณพัดลมเยอะๆ ความสามารถในการดูดเยอะๆ รูแพดน้อย จะเกิดแรงดันที่แตกต่างจากข้างนอกมาก ถ้าจำนวนพัดลมไม่เหมือนเดิม จำนวนพื้นที่แพดก็ไม่เหมือนเดิม การคำนวณใหม่จึงเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพื่อจะทำให้โรงเรือนเรามีความพร้อมในการเลี้ยงหมู นอกจากคำนวณแล้วโรงเรือนมีความพร้อมแล้ว เรามีชุดควบคุมที่ชัดเจน เรามีตารางมาตรฐานกำหนดได้เลยว่าแต่ละอายุหมูเนี่ย speed ลมเป็นยังไง speed high เป็นยังไง speed low เป็นยังไง สิ่งที่ต้องไม่ลืมคือน้องๆสัตว์บาลทุกคนต้องมีการตรวจสอบ เราตั้ง speed high ไว้ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ความต้องการเราอยากได้ หนึ่งจุดแปด เมตรต่อวินาที เราต้องดูว่าแล้วความเร็วลมจริงในโรงเรือนมันได้ หนึ่งจุดแปด จริงไหม ถ้าเราตั้งข้อมูลทุกอย่างไว้ครบถ้วนหมด ความเป็นจริงก็เกิดขึ้นจริงตามที่เราต้องการ หมูย่อมมีความสุข เขาจะให้ผลผลิตที่ดีกับเรา ลำดับครอกเนาะก็คือหมายความว่าแม่หมูเนี่ยตอนที่เป็นหมูสาว พอเขาผสมปั๊บเนี่ยเราเรียกว่าลำดับครอกที่ศูนย์หรือว่า พี ศูนย์ ทันทีที่เขาคลอดก็จะกลายเป็น พี หนึ่ง แล้วเขาก็เลี้ยงจนหย่านมวัวกลับมาแล้วผสมใหม่ก็ยังเป็น พี หนึ่ง อยู่นะครับ แล้วพอเขาคลอดอีกรอบหนึ่งถึงจะเรียกว่า พี สอง คุยเรื่องนี้ก่อน เนื่องจากเวลาเราคุยกับน้องๆบางครั้งมีความสับสน ต้องเข้าใจเลยว่า พี ศูนย์ คือหมูสาวอุ้มท้อง พี หนึ่ง คือหมูที่ผ่านการคลอดมาแล้วหนึ่งรอบหนึ่งครั้ง คราวนี้เรามาดูกันนะครับว่าเฮ้ยลำดับครอกมีผลไหมถ้าในอดีตนะครับเราจะรู้เลยว่าหมูสาวปัญหาเยอะตัวแรกหมูสาวปัญหาเยอะเพราะอะไรเพราะเราเตรียมหมูสาวไม่ดีถ้าเราเตรียมหมูสาวดีมีความสมบูรณ์พันธุ์สูง มีความพร้อมที่จะให้ลูก พี หนึ่ง เขาก็สามารถให้ลูกที่ดีได้ทำนองเดียวกันพอผ่าน พี หนึ่ง เนี่ยปัญหาใหญ่ของหมูสาวคือกินอาหารไม่ค่อยได้ในเล้าคลอดแล้วถ้าเราไม่ใส่ใจนะครับนั่นแปลว่าตอนที่เขาหย่านมเนี่ยความสมบูรณ์พันธุ์เขาจะไม่ได้ซึ่งพอความสมบูรณ์พันธุ์ไม่ได้วกกลับไปผสมอุ้มท้องมาคลอดใหม่เป็น พี สอง เขาจะยิ่งหนักกว่าเดิมเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจนะครับเตรียมหมูสาวให้ดีเพื่อทำให้ พี หนึ่ง เขาสามารถให้ผลผลิตที่ดีแล้วการกินอาหารในเล้าคลอดต้องกินให้ได้แล้วก็ความสมบูรณ์พันธุ์สูงเขากลับมาเป็น พี สอง เขาก็สามารถให้ลูกหมูที่ดีเลี้ยงลูกหมูได้ดีเหมือนกันวิธีการวัดตรงนี้ไม่ใช่เรื่องยากครับก็คือการวัดไขมันสันหลังหมูสาวทุกตัวที่เข้ามาคลอดเนี่ยไขมันสันหลังเขาต้องได้ สิบสี่ถึงสิบหก มิลลิเมตรเขาถึงจะเรียกว่ามีความสมบูรณ์พันธุ์สูงเพราะถ้าไม่ได้เนี่ยแน่นอนเขามีโอกาสโทรมสูงมากทำนองเดียวกันถ้าเราอยากรู้ว่าในเล้าคลอดเราทำดีหรือไม่ดีนะครับพอเขาหย่านมไปแล้วกลับมาผสมใหม่ผสมรอบที่สองปั๊บวัดไขมันสันหลังเลยถ้าเขายังอยู่ที่เท่าเดิมนะครับแน่นอนว่าความสมบูรณ์พันธุ์พร้อมถ้าเราทำอย่างนี้จริงๆเนี่ยเรื่องของความดกเรื่องของความสามารถในการเลี้ยงลูกของหมูสาวนะครับหมูท้องหนึ่งไม่ได้แตกต่างจากหมูท้องสองท้องสามท้องสี่ท้องห้าเลยถ้าทำสองเรื่องนี้ได้นะครับผลกระทบจาก parity จะมีไหมมีแต่ค่อนข้างน้อยมากครับ